ใครบางคนกำลังต้องการลืมคุณ มาดูกันค่ะว่าเขาเป็นใครนะคะ ทำไมถึงต้องการลืมคุณนะ สลับกับฟังได้นะคะ ถ้าฟังแล้วมันตรงกับคุณ อาจจะไม่ตรงกับเขาก็ได้ด้วยนะคะ ใครบางคนกำลังต้องการลืมคุณ มาดูกันค่ะ เขาเป็นใครนะ พี่หมอขอเอาสิบใบนะคะ ว้าว เป็นคนที่คุณเคยรักเขา แล้วก็ตอนนี้พี่หมอเห็นความผิดหวังเสียใจ ต้องการลืมคุณ แต่ดูเหมือนจะลืมไม่ได้นะคะ ยังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ พี่หมอเห็นเขายังนึกถึงความทรงจำ ยังมีความทรงจำกับคุณ ความทรงจำที่ดี อยากลืมจริงๆค่ะ แต่ว่าเขาทำไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จจริงๆนะคะ ไพ่สองเหรียญ ทุกคนรู้เนาะว่าไพ่สองเหรียญคือการวนเวียนนะคะ การอยากกลับมานะคะ อืม ตอนนี้เห็นความพยายามอยากออกจากความสัมพันธ์ อยากออกจากความคิด อยากออกจากความรู้สึกถึงคุณนะคะ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณ คือเขาอยากออกจาก จากเรื่องราวนี้ ไม่อยากจำแล้ว อยากจะลืมนะคะ แต่ว่าทำไม่ได้ ยิ่งพยายามลืม ความชัดเจน เรื่องราวของคุณมันยิ่งชัดนะคะ มันยิ่งชัด คุณกับเขาอาจจะมีประเด็น อาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นี้นะคะ จนทำให้คุณกับเขาต้องห่างกัน บางคนอยู่ไกลกัน จนไม่ ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง ไม่รู้ว่าจะง้อยังไง คือถ้าเขาเงียบก็ทำอะไรไม่ได้แล้วประมาณนี้นะคะ เพราะว่าความห่างไกลกันเนาะ แต่บางคนก็อยู่ใกล้กันนะคะ เห็นการพูดคุยการเคลียร์ แต่ก็ยังไม่สำเร็จ อืม อยากเคลียร์ใจ อยากเคลียร์ใจมากๆตอนนี้นะ พี่หมอเห็นแบบนั้นค่ะ อยากมีการเปลี่ยนแปลง อยากวนกลับมา ถึงแม้ว่ามันไม่มีความสำเร็จในการพูดคุย คือคุณกับเขาอาจจะมีประเด็นกันแบบ ไม่อยากให้อภัยอะ แต่ว่ามันลืมไม่ได้นะคะ พี่หมอเห็นแบบนั้น เขาก็พยายามที่จะลืมจริงๆนะ มันเป็นไพ่หกดาบหกไม้ คืออยากออกไปอะ แต่ว่าหัวใจก็ยังอยู่ที่คุณ เป็นควีนถือถ้วยนะคะ คือคนที่กุมความรักของเขาไว้ประมาณนี้นะคะ ความรักของเขาอยู่ในมือคุณ อืม อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ บางคนมีเกณฑ์ที่จะวนกลับมาเจอกันนะคะ ในหน้าไพ่นี้นะ คุณจะได้รับการง้อขอคืนดีนะคะ มันอาจจะไม่ได้ดีทั้งหมด ถ้าเขากลับมามันจะดีขึ้นไหม พี่หมอเห็นว่า เขาจะพยายามอย่างเต็มที่นะคะ ที่อยากกลับมานะ เพราะว่าเห็นการอยากเปลี่ยนแปลง เขาอยากเปลี่ยนจริงๆอ่ะ เขาจะอธิบายทุกอย่างให้คุณเข้าใจ แต่ว่าอยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะเชื่อเขาไหมประมาณนี้นะคะ พี่หมอเห็นความพยายามคือหกดาบหกไม้ มันพยายามลืมแต่มันลืมไม่ได้ เจ็ดเหรียญคือยังนึกถึงคุณมีความดี คุณทำดีกับเขามาตลอดอะ คุณน่ารักกับเขามาตลอด เขาถึงลืมคุณไม่ได้ เขาถึงผูกใจไว้กับคุณ ว่าคุณคือคนที่ดีที่สุด แต่ว่าเขาพลาด เขาพลาดในสิ่งที่เขาไม่คิดว่า คุณจะโกรธขนาดนี้มันเป็นไพ่ห้าไม้ คือมันมีความโกรธมากๆนะคะ มีการทะเลาะ มีการใช้คำพูดประมาณนี้ค่ะ อืม ห้าไม้ห้าเหรียญ คืออยากกลับมาเปลี่ยนแปลงคำพูดตัวเอง อยากมาทำให้มันดีขึ้น อยากวนกลับมาจริงๆ ประมาณนี้ค่ะ